เมนูเย็นนี้นะครับ เมนูเย็นนี้เราก็จะ มาตำหมูอีกแล้วเนี่ยเมนูโปรดครับผม เราใช้เป็นหมูหมูสไลด์นะ กับแกล้มตอนเย็นครับผม วันนี้ก็นี่ ต้มน้ำ น้ำก็จะมี ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ จากนั้นเราก็ ตำพริกกระเทียมรอเลย รอน้ำเดือดครับ ก็ประมาณนี้ น้ำเดือดแล้วเราก็เอาหมูลงไปนะครับ รอให้หมูสุก สักครู่ ก็ต้องต้มสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าไอ้ตรง หนังมันเนี่ยจะแข็ง จากนั้นเราก็มาปรุง ปรุงที่ครกก่อน นี่เลย สูตรสำเร็จ นัวๆหน่อยเด้อ น้ำมะนาว มะนาวเลย นี่ โอ้ ไป ป้าบ่ต้อง อันนั้นแล้วก็ เอาหมูมาใส่เลย โคเลโคเล จั่วจั่วจั่วเออ อ่ะดูใกล้ๆ ว้าว เป็นไงล่ะ หน้าตาน่าอร่อยไหม เป็นยังไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับผม